ครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ล้อมด่างเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเซียนเท่เราจะพาขึ้นไปไล่ปลา เซียนเท่เราเริ่มไล่แล้วครับ ฟาดบึ้มบึ้มบึ้มแล้วครับ ตอนนี้กั้นด่างเสร็จแล้ว ไล่ปลาเสร็จแล้ว ตอนนี้นี่ กะดุ้งเริ่มตั้งแล้วนี่ นี่แม่ปลาม่วนนู่น โน่น แม่เฒ่าผมอยู่ริมนู้นเลยครับ ตึกปลา
ตัวมันขึ้นตมมันแล้วเนี่ย
ตึกปลา เซียนเท่มาแล้วครับพี่น้อง ปลาดุก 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 สรุปครับ ได้ปลาวันนี้ของเซียนเท่ อย่าลืมเด้อ ชอบกดไลค์ ช่วยกดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ กลับบ้าน สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มากัดด่างครับ กับเซียนภาสกับเซียนเท่ครับ นี่กัดเหอะกัดกำครับพี่น้อง นี่กำนั่นครับ เซียนเท่เราอยู่นู้น กำลังจะขึงด่างอีกข้างหนึ่ง เข้าไปรับชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาไหม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ รับชมกันเลย ตอนนี้ล้อมด่างเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเซียนเท่เราจะพาขึ้นไปไล่ปลา เข้ามา เซียนเท่ขึ้นไปไล่ปลาทางไหนนะ ข้างบนบอกเซียนเท่ ข้างบนครับ ข้างบน เซียนเท่ว่านู่นเปิดไปแล้ว ไป เดี๋ยวไปไล่ปลากัน เซียนเท่เราเริ่มไล่แล้วครับ ฟาดบึ้มบึ้มบึ้มแล้ว วันนี้ไม่มีทรงเลียงมาเด้อกับเซียนเท่นี่ นู่นเซียนภาสกำลังลงไปแล้วครับ ไปช่วยกัน ช่วยกันไล่ เดี๋ยวผมก็จะลงไปช่วยกันไล่เด้อพี่น้อง ฟาดบึ้มบึ้มบึ้มนี่ไล่ปลานี่เด้อ ไปเข้ากำเข้าเหอะที่เราเตรียมไว้เด้อ นะครับ ไปรับชมกันทางนู้นเด้อ เอาครับ ตอนนี้กั้นด่างเสร็จแล้ว ไล่ปลาเสร็จแล้ว ตอนนี้นี่ กะดุ้งเริ่มตั้งแล้วนี่ นี่แม่ปลาม่วนนู่น โน่น แม่เฒ่าผมอยู่ริมนู้นเลยครับ อยู่ริมด่างนู่นเลย นู่นเซียนภาสเราเริ่มรื้อแล้วครับ เซียนเท่ยังอยู่ฝั่งอยู่เลย ไปแม่เซียนเท่
หนาว
โอ้ หนาวอ่ะซานดู เซียนเท่อะ เอาเริ่มรื้อแล้วครับ เซียนภาสลุยละ นู่นแม่เฒ่าผมยกอยู่นู่น ไป เดี๋ยวผมไปช่วยเขารื้อก่อนเด้อพี่น้อง ไป ปลากะจี่หอยกินข้าวปลา นี่ จี่หอย อ้าย เซียนเท่จี่หอยกินพี่น้องเอ้ย
หอยมีแต่เปลือก
หาปลาเราก็จี่หอย ปลาพี่น้อง ตึกปลา
ตัวมันขึ้นตมมันแล้วเนี่ย
ตึกปลา
ตัวกูหว่านอยู่นี่แหละ มันออก มันออก หว่านบ่ถืกมัน
จี่หอย จี่หอย มาจี่หอย จี่หอย เซียนเท่มาแล้วครับพี่น้อง ปลาดุก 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 เซียนภาสเรานั่งจอบอยู่นู่นอีกหนึ่งคน แต่เซียนเท่เป็นงมอีกแล้ว
มันปลาดุกตัวนี้ผู้บ่อนนั่น
มันดอกตัวใหญ่กว่านี้ปลาน่ะ
มันมีน้ำหางนะปฏิว่าปลาดุก
ครับ หลังจากเสร็จแล้ว เราก็จะเอาลงคืนที่เอาไว้กินตอนแล้งทีหนึ่งตอนน้ำแห้งดีๆ ลงอีกรอบหนึ่ง พุงนะพุงอ่ะพุงอ่ะเก็บนะพุงอ่ะ โชว์18บวกตัวเนี่ยหำ18บวก18บวก สรุปครับได้ปลาวันนี้ของเซียนเท่ ดูปลากันดูปลากันของเซียนเท่นี่ ปัดโทพี่น้องมีแต่บักใหญ่ๆเบิ่งเอา โอ้มีแต่ปลาคอบักใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินเลยนะครับพี่น้องไปครับกลับบ้านหนาวแล้วเราไม่ไหวแล้ว ไปครับลาห้วยนี้แล้ว
บ๊ายบาย